เฮ้ย อุปกรณ์จัดฉากหรือเปล่า แค่ภาพหลอนฉันฝันไปฉันฝันไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้มัน
ร้อน
อยู่ที่ฐานลับนี่นะนั่นบอกแล้วว่าฝันไป เฮ้ย ทำไมเงียบจังเลย ไปดูหน่อยดีกว่า ไม่มีเสียงจริงๆด้วย พอเปิดประตูแล้วก็จะตื่นจากฝันเลย ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ไม่กุย นี่ทำไมเธอถึง ฮะ พี่สี ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยนี่ เคยเตือนแล้วอย่าส่งเสียงดัง
ผู้นายไปไหนมา
ไปหาอาหารมา
นี่นายเดินไปเดินมาไม่กลัวโดนซอมบี้กัดเหรอ
นี่
กัดหนึ่งคำ พอนายกินแล้วพวกมันได้กลิ่นจะคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมัน
กินเลย
กินสิกินเลยกินเลยกินเลย
จะได้เป็นพวกเดียวกันกินเลย
天天都像喪屍，隨便馬馬虎虎的過日子，出走也是隨意，大家怎麼講也不重要。英文即是喪逼，如果辛苦3分鐘我就試。